พี่อ้อยค่ะอายุ58จ้ะทำดึงหน้าแล้วก็ทำตาหนังตาตกอะค่ะแล้วก็ร่องแก้ม
อันนี้จะเก็บ4จุดก็คือหางตาหางตาหางคิ้วร่องใต้ตาร่องแก้มนะคะ แต่จะบอกว่าข้างนี้ขึ้นร่องแก้มหายไม่หมดไม่เยอะเท่าข้างขวานะพี่นะ ขมวดคิ้วอย่าขมวดคิ้วเยอะเนาะเดี๋ยวประสิทธิภาพอันนี้มันจะลดลงนะตีนกาไม่ได้หายไปทั้งหมดนะคะ ตีนกามันเกิดจากกล้ามเนื้อเราไม่ได้ไปยุ่งกับกล้ามเนื้อเนาะ
ก็ไม่เจ็บไม่อะไรเลยค่ะไม่มีอะไรอะค่ะ
ครับ
ก็ปกติใช้ชีวิตอย่างปกติได้เลยค่ะ
เราขึ้นไปเรากังวลเรากลัวอะไรไหมครับ
ไม่กลัวเลยค่ะคุณหมอจะเฉพาะทางอะค่ะ ดึงหน้าก็หมอผู้หญิงค่ะ
คุย
ทำตาก็หมอผู้ชายจ้ะ
แล้วเป็นไงตอนทำเราหลับเราเจ็บปวด
ไม่รู้เรื่องเลยอะตื่นมาหมอปลุกให้ตื่นเรายังไม่รู้ว่าเสร็จแล้ว
อะไร
ไอ้ตาเราเนี่ยมันตรงเนี้ยมันยาวออกมาเยอะใช่ไหมตาน่ะแล้วก็หนังตาเนี่ยมันก็มายันเนี่ยแล้วก็คิ้ว มันคุณจะกรีดแค่เนี้ยคิ้วยาวออกมาแล้วตาอยู่แค่นี้เหรออย่างเงี้ยหมอเขาก็เลยอธิบายว่า
อืม
แต่ละคนเนี่ยจะกรีดไม่เหมือนกันเขาต้องดูว่าว่าตาเราเป็นยังไงคิ้วเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็กรีดแค่นิดเดียว บางคนก็ต้องกรีดแผลใหญ่แต่หมอเขาบอกก่อนแล้วว่าตรงนี้แผลจะใหญ่หน่อยนะของเราแผลต้องใหญ่หน่อยเพราะว่าตาตรงนี้มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้
อืมก็คืออีก3 วันจะยุบ
ใช่3 วันนี้ก็เริ่มยุบแล้ว
อืม
แล้ววันที่4เราก็ไม่ต้องมาแล้ววันที่5ก็ตัดไหมแล้วเราก็มาฉีดไอ้นี่เลย
แต่ตอนนี้ก็ไม่เจ็บไม่ปวดตั้งแต่เมื่อวานเลยนะ
ไม่เจ็บไม่ปวดหรอกแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาที่เขาแปะพลาสเตอร์มันดึงไว้ไง
อ๋อ
มันดึงไว้แต่นี้เราก็เลยมันตึงแต่แกะออกแล้วมันก็ปกติอ่ะ
มันดู อืม
อ๋องั้นเมื่อเช้าคุยไม่ได้เลยเนาะยังไม่แกะเนี่ย
อ่า อ๋อพอถอดแล้ว
มันตึงมากเลยอ่ะ แล้วคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวฉีดโอท็อกเข้าไปตรงเนี้ยมันก็จะไม่มีเส้นตรงนี้แหละ
อืม
เส้นมันก็จะหายไปเลยตรงเนี้ย ถ้าไม่ฉีดก็ยังจะเป็นร่องอยู่เนี่ยหน่อยเห็นไหม
ชอบ
ถ้าฉีดก็โอเคเลยหมอบอกเสมอเลย
ชอบขมวด ชอบขมวดคิ้ว
เสมอใช่พี่ชอบขมวดคิ้วไม่เป็นโรคอะไรอ่ะ
แต่ร่องนี่ จางไปเยอะเลยนะพี่ ก่อนทำนี่ร่อง มันเยอะไหม
เยอะเนี่ย เห็นไหมล่ะจมูกมันโผล่ออกมาเนี่ยตรงเนี้ยจะเห็นชัดเลยเนี่ย